ในที่สุดก็ถึงฝั่งฝันแล้วครับสำหรับคอก T S K Axanthic นะครับ มาดูใบแรกกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ตัดตัดตัดคอกนี้เจาะเองเลยนะครับ ผมปล่อยให้เจาะเองนี่ครับ Killer Bee T S K Axanthic หรือ Super Pastel Spider นั่นเองนะครับสำหรับคอกนี้นะครับก็จะเป็นตัวเต็มทั้งหมดนะครับ ก็จะมีตัวที่ติด Spider กับตัวที่เป็น Super Pas นะครับ อ่ามาดูใบที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็น Killer Bee เหมือนกัน สำหรับคอกนี้ผม ปล่อยจนถึง หกสิบสอง วันนะครับ แล้วก็มีตัวแรกเจาะออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ เลยทำการตัด นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ไม่มั่นใจนะครับ มีทั้งหมด เก้า ใบนะครับ จริงๆออกมาสิบ แต่เชื้อไม่เดินไปหนึ่งใบนะครับ มาดูใบนี้จะได้ Super Pas ไหม ลาย Super Pas นี่ สวยสุดๆครับ Killer Bee ก็จะเป็นเส้นๆ เล็กๆ สวยเหมือนกัน แต่ผมชอบ Super Pas มาก เพราะว่าสีเขาจะคมสวยงาม เป็นไงครับ แต่ละใบ เดี๋ยวยังไงถ้าทุกตัวออกจากไข่แล้วครับ เดี๋ยวมาชมความงามของเขาอีกที อันนี้ Killer Bee ครับ ลายอย่างแปลก เส้นตัวนี้เส้นสวยมาก อันนี้เดินทางมาถึงใบที่น่าจะใบที่เจ็ดนะครับ Super Pas อาจจะเหลืออีกสองใบ ปึ๊บ นี่ก็ Super Pas สวยมาก ขาววิ้งเลยนะครับสำหรับสาย ที เอส เค ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ขาว แต่ว่าโตก็จะมีเขม่าดำๆเลยนะครับ ถ้าเป็น Super Pas โอเค เดี๋ยวมาติดตามกันต่อ